คนที่อันตรายไม่ควรมีใครมาเดินเคียงกัน ไกล
จะเป็นไงบ้างนะแม่
ให้เวลาเขาหน่อย ครูปาเขาไม่ใช่พวกเรา เรื่องแบบเนี้ย ใครรู้เข้าก็ตกใจทั้งนั้น
หมอ เป็นเสือพญาไปแล้ว ไม่มีทางกลับมาเป็นคนธรรมดาได้ จนกว่าเขาจะตาย พ่อให้ฉันมาดูอะ ว่าครูเป็นยังไงบ้าง อืม ขนมของเผ่าเรา กินเรียกขวัญจะได้หายตกใจ อืม
ขอบใจนะ
เสือพญาเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เป็นของสำคัญมากสำหรับเผ่าเรา ถ้าเรื่องนี้รู้ไปถึงคนนอก จะเกิดเรื่องยุ่งยากตามมาอีกเยอะ
ฉันเข้าใจ ถ้าคนพากันมาบ้านดอกแดง คนที่นี่คงจะวุ่นวายกันน่าดู
ไม่ใช่แค่วุ่นวายนะครู แต่มันอันตรายถึงหมอด้วย พ่อก็เลยอยากให้ครูรับปาก ว่าจะเก็บเรื่องนี้เป็นความลับไม่ไปบอกคนอื่น
ฉันสัญญา ฉันจะเก็บเรื่องเสือพญาเป็นความลับ
แล้วเรื่องหมอล่ะ
ฉัน
เสือพญาเป็นของคู่เผ่าเรา คนนอกอย่างครูไม่เหมาะกับเสือพญาหรอก
ก็คงงั้นอะ
งั้นฉันไปนะ ขนมเนี่ยฉันเอาติดมือมาเฉยๆ เผื่อว่าครูคิดจะบอกเรื่องเสือพญากับคนนอก ถ้าครูกินเข้าไปนะ ครูจะเป็นบ้า เพราะว่ามันมีพิษ
เอ้า
คิดไม่ถึงแล้วสิ ฉันบอกแล้วว่าครูกับพี่นนทาเหมาะสมกันดีแล้ว ครูไม่เหมาะกับเสือพญาหรอก
รู้ รู้ว่าเราต่าง รู้ไม่ควรมีเธอข้างๆจะรักได้อย่างไร แม้ ฉันต้องข้ามไป แต่ยิ่งฉันได้ใกล้เธอเท่าไร ไม่สามารถหยุดหัวใจจากนี้ ที่ฉันได้มีเธออยู่